สวัสดีครับ ชื่อพโยมโตเปลี่ยนนะครับ ผมรู้สึกว่าจิวเวลรี่ทุกๆชิ้นมันมีค่าในตัวของมันเองอยู่แล้ว คืออยู่ที่ว่าเราเลือกออกมาใส่ในความเป็นตัวเองแบบไหน เรามักจะหยิบจับจิวเวลรี่ที่มันเลือกคุณอ่ะ แล้วคุณก็เลือกมัน มันถึงจะรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละของที่แบบคู่กันเหมาะสม งั้นผมขอคิดถึงวันแต่งงานได้ไหม ผมรู้สึกว่าเกือบทุกคู่เขามักใช้เพชรในแทนความรักในวันแต่งงานกัน และผมก็เป็นคนหนึ่งอยากมีวันแต่งงาน อยากมีวันนี้ รู้สึกว่าอินมากๆ ซึ่งน่าจะใช้เพชรเนี่ยเป็นตัวแทนในการสื่อวันนี้ของผมครับ รู้สึกว่าเพชรหรือจิวเวลรี่เนี่ยมีความสำคัญกับตัวตนของผมค่อนข้างมาก แต่ละวันถ้าเราแต่งตัวแต่ละลุคไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็จะเลือกจิวเวลรี่คนละแบบ คือมันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเรา และคือคนที่มองเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้ได้ว่าเราเป็นคนที่มีรสนิยมแบบไหน ถึงในเลือกเครื่องประดับแบบนั้น ในลุควันนั้น มีครับ ตุ้มหูขาดไม่ได้เลย ถ้าวันไหนขาดตุ้มหูก็คือไม่มั่นใจมีความรู้สึกว่าพอเวลาใส่ตุ้มหูแล้วเนี่ยจะดูดีขึ้น เราไม่รู้สึกว่ามันจะต้องมองและไปเปลี่ยนความคิดใคร แค่มองแค่ตัวเองว่าเราพอใจที่จะใส่แบบไหน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นอ่ะ สมัยนี้ ชายหญิงเสื้อผ้าก็ออกยูนิเซ็กเพชรจะเป็นยูนิเซ็กไม่ได้หรอ มีความคิดเห็นอย่างไรใช่ไหมครับสำหรับแคมเปญ Celebrate Your Pride ก็มีความรู้สึกว่ายุคนี้คือไม่มีแบ่งชนชั้นสีผิว เชื้อชาติหรือใด ๆ แล้ว ซึ่งเพชรเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกัน หรือส่วนอื่นๆในชีวิตของเราเนี่ยก็คือต้องเป็นเหมือนเท่าเทียมในทุกๆเรื่อง